มิตรภาพไทยญี่ปุ่น สาวนักตบญี่ปุ่นชื่นชมนุศราเป็นคนอบอุ่นทำให้บรรยากาศในทีมดีขึ้นมาก วันนี้แอดขอหยิบเรื่องราวน่ารักน่ารักเล็กๆ น้อยๆนะคะ ระหว่างนุศรากับเพื่อนๆในลีกญี่ปุ่น นั่นก็คือทีมควีนซี่คาริยะที่เธอได้เข้าร่วมทีมในฤดูกาลนี้นั่นเอง เนื่องในวันคริสต์มาสนะคะ สาวๆทีมควีนซี่คาริยะเนี่ยก็มีการฉลองวันคริสต์มาสกันด้วย และในโอกาสนี้อายานะเพื่อนร่วมทีมก็ได้ให้ของขวัญคริสต์มาสพร้อมทั้งเขียนการ์ดให้นุศราด้วยนะคะ ซึ่งแอดก็เห็นว่าข้อความเนี่ยน่ารักดีก็เลยหยิบมาแปลให้ฟังกัน ในการ์ดที่อายานะมอบให้นุศรานะคะ ก็เขียนเอาไว้ว่าตั้งแต่ที่มีซาร่าเข้าทีมมาเนี่ย ทีมของพวกเราก็เต็มไปด้วยความสดใส ความสนุกสนาน และมีบรรยากาศในทีมที่ดีมาก เธอเป็นคนที่น่ารักและอบอุ่นเหมือนแสงอาทิตย์ที่เชื่อมโยงทุกคนในทีมเข้าด้วยกัน ฉันอยากจะตบลูกที่ซาร่าเซตให้มากๆ และนั่นเป็นหนึ่งในแรงผลักดันที่ทำให้ฉันอยากจะกลับมาเล่นวอลเลย์บอลอีกครั้ง เพราะแบบนั้นฉันจะพยายามให้ดีที่สุดนะ ฉันเลือกถุงมือคู่นี้มาให้เพราะรู้ว่ามือของซาร่ามักจะเย็นอยู่เสมอ หวังว่าจะช่วยให้เธออบอุ่นขึ้นนะ ใช้มันบ่อยๆล่ะ รักจากอายานะ นี่ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ ที่แสดงให้เห็นมิตรภาพระหว่างสาวๆ นักวอลเลย์บอลญี่ปุ่นแล้วก็ไทยนะคะ เพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีที่สาวๆ นักตบของไทยเราเนี่ยไปเล่นให้ลีกญี่ปุ่นกันหลายคนมากจริงๆนะคะ